ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ YouTube ช่อง Baorin นะครับ วันนี้เราก็มาดูบรรยากาศถนนหนทางกันอีกนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่พระรามสองนะ พระรามสองขาออกนะครับ วันนี้จะไป หนองแขมนะครับไปเอางานเก็บงานที่หนองแขม เราก็มาดูบรรยากาศถนน ดูรถดูถนนกันนะครับ วันพฤหัสบดีนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะครับ ตรงไปนะครับสมุทรสาคร เดี๋ยวนี้ก็ให้มีเบี่ยงซ้ายนะครับเบี่ยงซ้าย ไปออก สมุทรสาครได้เหมือนกันนะ เบี่ยงซ้ายสุดนะครับนี่ เพราะว่ามันติดก่อสร้างนะนี่ เดี๋ยวจะออกกาญจนาภิเษกนะครับ วงแหวนฝั่งตะวันตกนะครับ ฝั่งทางนี้จะเป็นทางด่วนแล้วนะนี่ ไปพระประแดงนะครับ นี่นะครับนี่คือทาง ทางขึ้นทางลงนะครับทางด่วน ก็เป็นจุด รอยต่อกับทางด่วนนะครับ มอเตอร์เวย์สายเก้านะครับกาญจนาภิเษก ส่วนฝั่งทางนี้ยังเป็นทางวิ่งปกติอยู่นะครับไปจนถึงนู่นเลย บางปะอินนะ เราจะเห็นการสร้างนะครับ สะพานอยู่ด้านบนนะครับสูงๆนู่นนะ อันนี้คือถนนกาญจนาภิเษกนะครับ วงแหวน ตะวันตกนะครับ ทางฝั่งที่ยังเป็นทาง ฝั่งที่ยังไม่ใช่ทางด่วนนะครับฝั่งนี้ ยังเป็นทางวิ่งปกติอยู่ วันนี้จะไปออกเพชรเกษมนะครับจากกาญจนาภิเษกเดี๋ยวจะไปเลี้ยวออกตรงใกล้ๆกับเดอะมอลล์บางแค พาพี่น้องดูบรรยากาศ ถนนหนทางนะครับ ดูรถดูถนนไปด้วยกัน บรรยากาศยามเช้านะครับอุณหภูมิก็ ยี่สิบเก้าองศานะครับ ก็ถือว่าไม่ร้อนนะครับไม่ร้อนเท่าไหร่นะ รถก็กำลังเยอะนะครับนี่ เริ่มจะ เริ่มจะติดขัดกันแล้วนะครับ <laughs> กาญจนาภิเษกนะ บรรยากาศตามท้องถนนนี่คึกคักเลยนะครับรถเยอะมาก โดยเฉพาะถนนกาญจนาภิเษกนะครับ และก็ถนนพระรามสองนะนี่ มีแต่รถบรรทุกทั้งนั้นเลย วันนี้รถบรรทุกออกเช้ามาก <laughs> ปกติก็จะออกประมาณ สิบโมง สิบเอ็ดโมงนะ รถบรรทุกถึงจะเยอะนะครับ วันนี้ เพิ่งจะแปดโมงเองนะ แปดโมง ห้าสิบนะเกือบเก้าโมง ก็เป็นถนนที่ ทำคอนกรีตใหม่นะครับถนนเส้นนี้ เมื่อก่อนนี่เป็นถนนมันจะชำรุดนะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อ จะมีรอยซ่อมรอยอะไรนะครับมัน มันรถวิ่งเยอะนะโดยเฉพาะรถบรรทุก ทีนี้เขาก็ทำแบบ อย่างหนากันเลยนะ เป็นคอนกรีต เสริมเหล็กนะครับ เสริมเหล็กอย่างหนาเลยนะครับ ไม่ใช่เหล็กพายเวทเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ เมื่อก่อนนี่เขาจะ เทคอนกรีตเสริมเหล็กพายเวทนะก็จะเป็น แผ่นบางๆนะครับ ทีนี้เขาแบบมัดเหล็กเป็นโครงเหมือนกับก่อสร้าง ตึกกันเลยนะ เดี๋ยวเราจะออกทางคู่ขนานนะครับ รถมันก็เยอะกันทั้งสองฝั่งนะ ทั้งทางคู่ขนานแล้วก็ ทางด่วนนะครับ ทางหลักนะ รถบรรทุกวิ่งตามกันเป็นขบวนเลย นะ รถเมล์สายหนึ่งสี่เจ็ดนะครับวิ่งจากเคหะธนบุรีนะครับ ไปทางเดอะมอลล์บางแค อันนี้เขาเรียกว่าวน วนขวานะครับ ไปทางเดอะมอลล์บางแคเพชรเกษม เดอะมอลล์ท่าพระนะครับแล้วก็มา ดาวคะนองมาออกพระรามสองนะ เป็นรถเมล์ไฟฟ้านะครับ สมัยก่อนนี่รถเมล์จะเป็นรถเมล์ธรรมดา เติมน้ำมันดีเซลนะครับโหวิ่ง แข่งกันนะครับควันนี่ดำปีเลยนะ สมัยนี้ก็พัฒนาขึ้นนะครับ รถเมล์ก็เป็นรถเมล์แบบ ไฟฟ้ากันแล้วนะครับ ไม่มีเสียงนะครับเสียงเงียบเลย นั่งนี่นิ่มสบายนะครับแอร์เย็น ตอนนี้ก็อยู่ทางคู่ขนานนะครับถนนกาญจนาภิเษกขาออกนะครับ ทางคู่ขนานนี่รถติดนะ ปั๊มน้ำมันนะครับ ปั๊มบางจาก แต่ละปั๊มนี่มีแต่ปั๊มใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ปั๊มบางจากปตทนะครับ น้ำมันดีเซลตอนนี้ก็ถูกลงแล้วนะครับ ลิตรละยี่สิบเก้าบาทนะครับเก้าสิบเก้าสตางค์นะ เมื่อวานนี้เติมเต็มถังนะ พันเก้านะครับเต็มถัง น้ำมันในถังเหลือไม่เยอะนะครับ เติมเต็มถังนี่เกือบ สองพัน เลย สำหรับรถ กระบะคันนี้นะครับโตโยต้านี่มัน บรรจุน้ำมันได้แปดสิบลิตรนะ ช่องทางหลักนะครับด้านขวาช่องทางด่วนรถไม่ติดนะครับวิ่งได้ดีกว่า ทางคู่ขนานนี่ รถติดนะครับ อ๋อข้างหน้ามีรถชนกันนะครับมีอุบัติเหตุ มีหน้าล่ะ มีรถชนท้ายกันนะครับสองคัน นี่คือบรรยากาศทางคู่ขนานนะครับ ถนนกาญจนาภิเษก จากพระรามสองนะครับ ไปออกเพชรเกษมนะ สำหรับรถที่จะไป พระรามสามนะครับนี่ขึ้นสะพานตรงนี้นะไปเดอะมอลล์ท่าพระ กาญจนาไปรัชดาภิเษกนะครับ ถนนกัลปพฤกษ์นะ ออกขวาไปทางนี้นะ ทีนี้สลับกันแล้วนะครับ ทางคู่ขนานไม่ติดนะ ทางด้านในติดนะครับ ตะกี้มันมีอุบัติเหตุนะ วิ่งสบายเลย ทางด้านขวาจะเป็นซอยหนองใหญ่นะครับ ตลิ่งชันบางใหญ่บางปะอินนะครับ ตรงไป วันนี้ท้องฟ้าสดใสครับไม่มี เมฆเลยนะเมฆไม่มีสักก้อนเดียวนะ อากาศก็เย็นเริ่มเย็นลง ต่างจังหวัดนี่ได้ข่าวว่าหนาวกันแล้วนะครับ ถ้าเราเข้าทางช่องทางด่วนนะครับ ก็จะไป บางบัวทองสุพรรณนะครับ บางปะอิน ตอนนี้ก็วิ่งอยู่ทางคู่ขนานนะ จะไปออกเพชรเกษมนะครับ รถเยอะนะครับนี่ โอ้ยรถเยอะ ทางคู่ขนานวิ่งได้ดีนะครับ ทางด่วนนะครับช่องทางด่วนด้านใน รถเยอะมากนะครับนี่ มีรถลักไก่ด้วยนะครับนี่เดี๋ยวก็เจอกล้อง บางแคนครปฐมนะครับนี่ ออกเพชรเกษมนะ ว่าจะไปเดอะมอลล์บางแคนะครับก็ออกทางนี้นะ ชิดขวานะครับจุดกลับรถ มาทางนี้ก็จะออกเพชรเกษมนะครับ เลี้ยวซ้ายไปหนองแขม เลี้ยวขวาไปเดอะมอลล์บางแคท่าพระนะครับ บรรยากาศร่มรื่นจริงๆนะตรงนี้ มีต้นไม้เยอะเลย ทางฝั่งซ้ายก็ไปออกได้เหมือนกันนะครับแต่ว่ามัน มันต้องไปเบียดออกนะรอจังหวะ ถ้าเราอยู่ทางฝั่งนี้เราก็จะออกตามสัญญาณไฟ จราจรนะครับเราก็จะ ไปได้เร็วกว่านะ ออกขวานะครับเดอะมอลล์บางแคก็จะไปทางนี้นะเราก็จะเห็น เส้นทางรถไฟฟ้าอยู่นะครับ เพชรเกษมนะครับหนองแขมก็มาทางนี้ นะครับ ทางนี้ก็เป็นเพชรเกษมขาออกนะ ไป หนองแขมไปอ้อมน้อยอ้อมใหญ่นะครับกระทุ่มแบน นครชัยศรีนครปฐมนะครับ ไปลงใต้ไปเลยนะครับเส้นนี้ก็เป็น เพชรเกษม ขาออกนะครับถนน สายหลักนะครับที่ลงสู่ภาคใต้ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสี่นะครับติดไฟแดงพอดี สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ คลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูกันต่อนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ